กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กระต่ายหัวเราะเต่าว่าขาสั้นและเดินเชื่องช้า เมื่อเต่าได้ยินจึงท้าทายกลับไปว่า ถึงเจ้าจะวิ่งเร็ว แต่ข้าคิดว่าถ้าเราลองมาแข่งกัน ข้าจะต้องเอาชนะเจ้าได้แน่ แต่กระต่ายกลับมั่นใจว่าเต่าไม่มีทางเอาชนะมันได้แน่นอน มันจึงตอบตกลง โดยให้สุนัขจิ้งจอกมาเป็นผู้ตัดสิน เมื่อถึงวันแข่งขัน กระต่ายกับเต่าก็มาวิ่งแข่งกัน เต่าค่อยๆเดินอย่างเชื่องช้าแต่สม่ำเสมอและไม่หยุดพัก ส่วนกระต่ายวิ่งนำเต่าไปมาก ก็ชะล่าใจ คิดว่าถ้างีบหลับสักครู่ เต่าก็คงยังตามไม่ทัน จนเวลาผ่านไป กระต่ายสะดุ้งตื่น มองซ้าย มองขวา ไม่เห็นเต่า จึงรีบวิ่งอย่างสุดแรง แต่ก็ช้าไปเสียแล้ว เต่าได้มาถึงเส้นชัยก่อน และกำลังนอนพักผ่อนอย่างสบาย